ก็เรามาเที่ยวเขื่อนปากน้ำระยองนะครับ เดี๋ยว หาเขื่อนกันเขื่อนมันคือตรงไหน คือเมื่อกี้เราถ่ายรูปกัน งง ไหนคือเขื่อน เขื่อนอยู่ไหนอะ คือเขื่อนอยู่ตรงนู้น เป็นประภาคารเล็กๆ นี้มี ศาล ศาลเจ้าแม่ ลำพึง นี่คือศาลเจ้าแม่ลำพึงนะครับ เราลองเดินเข้าไปสิ ตรงนี้คนตกปลาเยอะมากเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ตรงทะเลก็มี ตรงนี้ก็เป็น ปากน้ำของระยอง ตรงนั้นเป็นสถานีวัดระดับ น้ำนะครับ ของกรมเจ้าท่า เรือเพียบเลย ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารร้านเด็ดด้วยเนาะ เนี่ยครับ ตรงนั้นเขาเรียกเขียนเขื่อนปากน้ำระยอง แต่เราก็ ไม่เห็นนะว่ามัน จะมีเขื่อนอยู่ตรงไหน เป็นลานฟุตบอล ร้านอาหารร้านเด็ด ชื่อร้านแหลมเจริญนะ ใครมาระยองก็มากินร้านนี้ เขามาเล่นสเก็ตบอร์ดกันเนาะ ลานที่เมื่อกี้เขาทำกิจกรรมกันก็คือสวนสาธารณะแหลมเจริญนะครับ ตั้งแต่ปี 2552 หรอ ก็ไม่นานมากเท่าไหร่นะ ส่วน พอหันมาอีกทีตรงนี้ก็เป็นตลาดย่อมๆเนาะ เหมือนเป็นตลาดนัดน่ะ มีต้นสนเต็มเลย ร่มรื่นมากนะครับ ของแหลมเจริญนี้ แล้วเรา ตรงนี้จะมีร้านอาหารที่เรียกว่าแหลมเจริญซีฟู้ดด้วยนะ ก็เป็นร้านเก่าแก่ ชื่อดังของระยองเลย แต่ก่อนตรงนี้เป็น ที่จอดรถนะ นี่มาเป็นคาเฟ่อเมซอนแล้วอ่ะ มีคนกินพอสมควรเลยนะช่วงนี้ อ้าว ร้านก็คงต้องปิด หมดเลย อเมซอนเปิดนะครับ อ๋อ เขาก็เหมือนเปิดนิดหน่อยนะ เปิดนิดหน่อย คือหาดแถวนี้เนี่ย มันก็กว้างนะครับ แล้วก็มีคนมานั่ง ชิล กินอาหารกันด้วยนะ ก็กางเสื่อได้เลย ก็เห็นมีคน เล่นน้ำทะเล นิดๆหน่อยๆนะ แล้วตรงนั้นก็เป็นสนามฟุตบอลแบบทรายอ่ะ อ๋อ มีหน้าล่ะ ก็เลยมีตลาดนัดเล็กๆอยู่ตรงนี้ได้นะครับ มีว่าวขายด้วย ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่น่าสนใจเลยทีเดียว น้ำทะเลระยอง เฮ้ย ตรงนี้น้ำใสนะ ใสเลย หาดกว้างมากนะครับ เห็นเลยว่าหาดกว้างจริง ทะเลมีคลื่น ทรายละเอียดยิบเลยครับ ลงไปเหยียบนิดนึง ละเอียดมาก ดูน้ำด้วยนะเป็นไง เยี่ยมไปเลย ได้สัมผัส ทรายและน้ำทะเล คนก็มาปิกนิกกันนะ รู้สึก มีว่าวขายตัวละ50กับตัวละ100ตัวใหญ่100ตัวเล็ก50ว่าวพวกนี้ก็ถ้าลมแรงก็ขึ้นง่ายอยู่แล้วนะ เอามีปลาหมึกต้มตำ ที่เราทานกันเป็นประจำนะครับ อ๋อรถ เต็มเลย รู้สึกเลยว่า เป็น สถานที่ที่โอเคเลยนะ ใช้ได้ มีสาธารณูปโภคพร้อม คนก็ชอบมาตกปลากันนะครับ บ๊ายบาย